You now. I need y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 ou.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันกับผม Berserk Channel วันนี้นะครับเรามาอยู่ในเกม King of Sails Battle Royale ก็ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับ หรือว่าเสียงอาจจะไม่เข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ต้องไปดูในเกมนะครับ นี่ได้เรือลำใหม่มาจากการล็อกอิน ไปเลย กด to battle มาแล้ว นี่นะครับ แล้วก็หันเรือไปตาม กระแสน้ำเลย มันจะแล่นเร็วมาก ตุ้ม เฮ้ยเขายิงเราเขายิงเรา เขายิงเราเขายิงเรา เราหันเรือมาอย่างงี้ ยิง เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อเรือลำนี้นะครับ Black Pearl เดี๋ยวรอเรือที่แรงๆมาก่อนนะ เดี๋ยวจะตั้งชื่อเป็น Black Pearl นี่ครับ เราก็ช่วยเพื่อนเลย จังหวะเนี้ย นี่เลยเนี่ยยิงแล้วระดมยิงระดมยิงช่วยกัน กับเพื่อน เนี่ยยังไงมันก็ยิงกันไม่โดนนะ เพราะเราอยู่หลบข้างหลัง เราหลบอยู่ตรงกีบเรือ ไม่กีบกาบเรือ เฮ้ยผมไม่รู้ว่าเนี่ยตรงนี้ว่ามันจะรีคืนมาเมื่อไหร่ ผมว่าครั้งนี้ผมตายแน่เลย สู้ไม่ไหว เนี่ยตายแน่เลย เรือลำนี้พังแน่เลย โอ้โห พังเรียบร้อย ตอนนี้ผมต้องหลบลูกกระสุนให้ได้นะ ก็ ไอ้นี่มัน เดวิดโจนป่ะเนี่ย นะ เรือนะของเดวิดโจนอ่ะไอ้ Flying Dutchman ใช่ป่ะนี่ ยิงกระหน่ำอย่างนี้ ผมจะมาจับตัวสเปโร่ โอ้เลือดเหลือ1,000 โอ้แตกแน่เลยไปหลบก่อนไปหลบนะครับแล้วเลือดเรือมันจะรีขึ้นมาเอง มั้ง โอ้ย ยิงอุ้ยเข้ากำแพงหมดเลย ไม่ได้ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ยิงข้างหลังมีปืนนะครับ นี่เราหันไปเป็นลูกกระสุนข้างบ้างยิง ลูกสูงหน้าลูกกระสุนหน้ายิง ไม่ยิงอ่ะยิงไปแล้ว ลูกสูงข้างยิง โดนสองลำเฮ้ยลำเดียวเหรอโอ้โหแย่ อุ้ยเรือผมแตกนะครับทุกคน ก็ ดูจากลักษณะแล้วเราน่าจะแพ้ ไปแล้วเรียบร้อยนี่เราเปลี่ยนเรือได้นะครับ กลับไปช่วยเพื่อนกลับไปช่วยเพื่อน ทางไหนเอ่ย อุ้ย ลำนี้แล่นเร็วมาก นี่ไปนี้ไปนี้ ไปเลย เร็วสุดยอดลำนี้ ก็มีเสียงรถเสียงอะไรรบกวนเล็กน้อยนะครับก็อัดคลิปนอกบ้าน ก็อาจจะเสียงเบาไปด้วยนะก็ ถ้าเสียงเบาไปก็ช่วยบอกกันนิดนึง จะไปเร่งวอลลุ่ม หรือว่าจะได้ทำใหม่ เฮ้ยเพื่อนเราแตกเพื่อนเราแตก เราต้องมาช่วยเราต้องมาช่วย นี่ลำนี้แล่นเร็วมากแบ็คเพร์ลวะเนี่ย แบ็คเพร์ลของแจ็คสเปโร่วะเนี่ยลำของผมเนี่ย แล่นเร็วมาก นี่เลยตัวเข้าแรกเป็นไงเป็นไง มีกำมีกำมีกำยิง กลางใบอีกแล้วอุ้ย สมแล้วที่เป็น แบ็คเพร์ล เป็นไงสุดยอด ตรงนี้นะถ้าเรากดไปก็จะได้ดูโฆษณาแต่ไม่กดเราก็ได้ดูโฆษณาอยู่ดี เพราะฉะนั้นก็กดกากบาทยกเลิกไปเลย เดี๋ยวผมจะไปซ่อมเรือนะครับ กดตรงนี้มั้ย นี่เลย ก็วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปด้วยนะครับ อ้อก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน ขอบคุณครับ